สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้ออกอากาศทุกๆวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับซึ่งในรายการนี้นั้นเราก็จะเอาบันทึกเกมเก่าๆมารีรันมาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับบันทึกเกมที่ผมคัดสรรมาให้คุณผู้ชมดูในสัปดาห์นี้ครับเป็นบันทึกเกมจากศึกการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 4 ครับระหว่างสีขาวเซียนหนูทองและฝ่ายแดงเนี่ยคือเซียนทรงครับเป็นหมากบุกทะลวงหมากเปิดหมากแลกกันทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมนะก็ไปดูกันเลย ในตาเดินแรกครับเปิดสนามเปิดเกมนี้ด้วยการเดินม้าครับของเซียนหนูทองและในส่วนของเซียนทรงเดินโคนขึ้นมาครับเซียนหนูทองตอกโคนขึ้นมาเช่นกันและเซียนทรงโยกสลับหมากเป็นการเดินเม็ดครับและเซียนหนูทองเดินเม็ดบ้างครับในส่วนของเซียนทรงเดินมาครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างเปิดหมากสายแผงหลังทั้งคู่ครับโคนม้าเม็ดเม็ดม้าโคนอะไรพวกนี้ครับซึ่งความแข็งแกร่งของมันอยู่ที่แนวเบี้ยครับแนวเบี้ยเนี่ยไม่มีหมากตัวใดนะครับที่บุกทะลวงเข้ามากินเบี้ยอีกฝ่ายได้เลยครับเพราะว่ามีการผูกกันหมดครับเซียนหนูทองครับเปิดหมากขึ้นมาทำท่าเป็นหมากม้าโยงขวาเซียนทรง safe ด้วยการเดินเบี้ยตั้งรับเซียนหนูทองครับเป็นการเดินเบี้ยสกัดเพื่อป้องกันไม่เซียนหนูทองเนี่ยเปิด3เบี้ยและก้ามปูขึ้นไปครับคุณผู้ชมและเซียนหนูทองครับเมื่อเห็นการเดินสกัดจากเซียนทรงครับเซียนหนูทองจึงโยกม้าไปทันทีครับและทางด้านเซียนทรงครับอยู่ๆก็เดินอะไรแปลกๆมาครับอย่างการเปิดเบี้ยริมจากตำแหน่งกอไก่6มากอไก่5ครับทำท่าเป็นหมากก้ามปูครับเซียนหนูทองเห็นแบบนี้ครับโยกเรือมาทันทีครับหมายมั่นปั้นมือครับว่าอยากจะเดินเบี้ยจากตำแหน่งขอไข่3มาขอไข่4เพื่อสกัดเซียนทรงไว้ครับเซียนทรงครับ เห็นแล้วฮะว่าตัวเองเนี่ยน่าจะขึ้นหมากม้าโยงขวาไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าขึ้นหมากม้าโยงขวาจะเจอตีเบี้ยเข้ามาทำลายก้ามปูของตัวเองครับเลยตัดสินใจที่จะทิ่มเบี้ยคู่ขึ้นมาครับเพื่อป้องกันการทิ่มเบี้ยจากตำแหน่งขอไข่4จากเซียนหนูทองครับเซียนหนูทองเห็นแบบนี้ไม่สนใจครับเปิดหมากของตัวเองต่อไปครับและเซียนทรงนั้นใช้ม้าของเขาโยกสลับกลับเป็นม้าเทียมเซียนหนูทองโยกเม็ดขึ้นไปนะครับทำท่าเป็นหมากม้าโยงขวาอย่างเต็มรูปแบบ เซียนทรงเปิดโคนขึ้นมาทั้งสองฝ่ายต่างเปิดหมากชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันครับซึ่งก็ยังไม่มีใครเป็นต่อเป็นรองและมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่อย่างใดแต่ในตาเดินนี้ครับต้องมีได้มีเสียกันแล้วเมื่อเซียนหนูทองเปิดเบี้ยจากตำแหน่งคอควาย3ไปคอควาย4ครับและเซียนทรงนะครับเห็นแบบนี้ครับจึงตัดสินใจฮะใช้ขุนขึ้นไปครับประจำตำแหน่งลบเซียนหนูทองเห็นเบี้ยไม่ได้ครับกินฟัดเข้าไปทันทีครับซึ่งสไตล์หมากของเซียนหนูทองก็เป็นสไตล์บู๊แหลกจะลดแลกแจกแถมอยู่แล้วฮะเห็นเบี้ยกินก็กินทันทีครับเซียนทรงเห็นแบบนี้ครับใช้เบี้ยกินตอบและเซียนหนูทองแทงเบี้ยขึ้นไปครับจากตำแหน่งขอไข่3ไปขอไข่4แบบ สวยๆครับเซียนซงแหย่เบี้ยลงมาครับพูดได้ว่าถ้าเรามองจากมุมมองเบี้ยทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเซียนหนูทองค่อนข้างดูดีกว่าครับเพราะว่าเบี้ยตัวนี้ครับต้องมีตัวอะไรมาผูกครับเดี๋ยวในส่วนของม้าสีขาวเดี๋ยวอาจจะโยกมาที่แทนเรือแล้วก็โยกขึ้นมาที่ตำแหน่งคอควาย3เพื่อจับเบี้ยก็ได้นะครับในส่วนของสีขาวเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่านิดหน่อยครับเซียนหนูทองครับค่อยๆตบโคนขึ้นมาและเซียนซงค่อยๆใช้โคนของเขาขึ้นมาเตรียมผูกในส่วนของเบี้ยเอาไว้ครับซึ่งเซียนหนูทองครับตาเดินนี้เดินดีมากครับ ใช้ขุนของเขาครับยอมหลบ2ทีครับเพื่อไปในตำแหน่งที่เซฟครับซึ่งเซียนซงครับเห็นในช่วงที่เซียนหนูทองเนี่ยกำลังเดินขุนตุ้มปัดตุ้มเป๋อยู่แล้วในส่วนของเรือของตัวเองเนี่ยฮะก็มีประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้วเตรียมโยกเรือเอามาใช้นู่นนี่นั่นได้ครับจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดครับในการทิ่มเบี้ยคู่ริมขึ้นมาครับหมากรุกไทยม้าโยงขวาคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็บอกคู่ริมครับหรือไม่ก็บอกโคนก้าวร้าวมาครับในส่วนของม้าเทียมก็เหมือนกันครับนี่ครับก็มีเบี้ยคู่ริมเอามาเล่นได้เหมือนกันครับซึ่งเซียนหนูทองครับ เห็นแล้วครับว่าเบี้ยคู่ริมของเซียนซงเนี่ยจะมาแทงไล่ม้าของตนนะแล้วหมากตัวเองเป็นหมากสูงด้วยครับก็เลยใช้เบี้ยกินตัดเข้าไปเพื่อที่จะ แก้ไม่ให้เบี้ยคู่ริมเนี่ยเข้ามาสมหวังดังปรารถนาของเบี้ยคู่ริมครับเซียนซงครับใช้โคนกินทันทีครับถ้าใช้เบี้ยกินนะฮะก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะ ตาเดินนี้ใช้โคนกินครับและเซียนหนูทองครับใช้เรือของเขาเนี่ยโยกมาที่ตำแหน่งฉอชิง1ครับเพื่อที่มากดหน้าขุนเอาไว้ก่อนเซียนซงเช่นกันครับใช้เรือของเขามาเสริมความแข็งแกร่งในการบุกครับโดยการเดินเรือมากดที่ตำแหน่งชอช้าง8และเซียนหนูทอง ใช้เม็ดของเขาเสยโคนไปทันทีครับโคนถอยกลับไปเรียบๆครับและเซียนหนูทองแต้มนี้เดินดีฮะใช้เบี้ยของเขาทิ่มขึ้นไปที่ตำแหน่งงองู3ไปงองู4ครับเพื่อเปิดทางให้โคนของตัวเองเนี่ยได้มาใช้ได้อย่างสะดวกแต่ทันใดนั้นเองครับเซียนซง ใช้ม้าเนี่ยโยกมาที่ตำแหน่งชอช้าง6ครับเดี๋ยวผมขอสรุปเกมตรงนี้นิดนึงครับตอนนี้เนี่ยกำลังการบุกของเซียนซงเนี่ยกองไปทางด้านฝั่งขวามือนะครับของสีขาวนะและหน้าขุนเนี่ยโดนประชิดอยู่นะครับโดนเตรียมเข้าตีด้วยเรือ sniper ของเซียนหนูทองครับในส่วนของโคนและเม็ดและม้าเนี่ยยังใช้งานไม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นรองเซียนหนูทองครับเซียนหนูทองสามารถโยกม้ามาจับกินได้ทุกเมื่อครับในส่วนของกลางกระดานเซียนหนูทองก็ยึดแทบจะหมดครับเซียนซงเนี่ยดูทำท่าทำทางไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับสิ่งเดียวที่ขวางกั้นการบุกของเซียนหนูทองได้ครับคือขุนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเก็บไปในจุดที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เรืออีกลำหนึ่งยังไม่ได้ใช้ครับเมื่อเซียนซงเนี่ยเดินม้ามาในตำแหน่งนี้สิ่งที่เซียนซงต้องการครับมีเพียงอย่างเดียวคือต้องการที่จะมาจิ้มเบี้ยเข้าไปแล้วก็หลอกกินเม็ดฟรีครับเซียนหนูทองเห็นดังนี้ครับคิดแผนออกบอกแผนได้จึงใช้เบี้ยของเขาเนี่ยแทงขึ้นไปครับตำแหน่ง ยอหญิง3ไปยอหญิง4และทันใดนะฮะเซียนซงครับใช้เบี้ยแทงขึ้นมาครับอยากจะกินเม็ดเหลือเกินแต่เซียนหนูทองบอกอยากกินกินไปเซียนหนูทองไม่ได้กล่าวเอาไว้ฮะเพราะถ้ากินในจุดนี้เนี่ยเซียนหนูทองจะมี3เบี้ยกลางกระดานที่รุนแรงมากครับถึงแม้ว่าจะโดนแทงเบี้ยอะไรมาทำลายหน้าเบี้ยเซียนหนูทองจะเอาโคนขึ้นไปเสริมแบบนี้คือสไตล์ของเซียนหนูทองครับยอมเจ็บตัวยอมที่จะเป็นรองหน้าหมากหน้าเบี้ยแล้วก็เข้าตีตะลุ่งตุ้งแช่จบเกมถึงตายแน่นอนครับอย่าลืมว่านี่กดขุนอยู่ด้วยนะครับซึ่งเซียนซงครับโอ้โหนี่กำลังบอกว่ากดขุนเนี่ยเซียนซงเนี่ยครับในเกมจริงเนี่ยแกเดินขุนหลบไปทันทีครับเพราะรู้ตัวแล้วว่าภัยอันตรายมาถึงตัวแน่นอนเนี่ย เซียนหนูทองครับโยกโคนขึ้นมาครับเห็นไหมฮะยังไม่เดินขุนนะคุณดูเทคนิควิธีการเดินนะคือถ้าเป็นเราเล่นใน playok อะไรเงี้ยบ้านๆนะเราอาจจะเดินไปเก็บขุนก่อนซึ่งเสียจังหวะเสียตาเดินไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่ระดับเซียนระดับครูบาอาจารย์ต่างจากเราฮะ เซียนซงครับถอยโคนทันทีเพราะรู้แล้วครับว่าโคนไม่ได้ใช้งานนะครับตัวไหนไม่ได้ใช้งานเรียงลำดับ1 2 3 4ครับแล้วก็ไปเดินตัวที่สำคัญก่อนเช่นโคนตัวนี้เป็นต้นนะโคนตรงนี้เนี่ยยังถือว่าขึ้นไปก็โดนเขาแทงสูงโคนก็ต้องถอยกลับมาอยู่ดีซึ่งเป็นการเดินที่เสียตาเดินมากครับครั้นจะเดินตรงๆนะครับ โคนตัวนี้จะใช้ยากทันทีครับเลยตัดสินใจที่จะถอยโคนตรงนี้มาก่อนเนี่ยคือเทคนิคการเดินเล็กๆน้อยๆครับ คุณผู้ชมครับเซียนหนูทองครับในตาเดินที่21แกตบขุนมาทันทีและเซียนทรงครับปล่อยโคนลงมาแต้มนี้ครับเป็นคุณผู้ชมจะเดินอะไรครับเป็นเซียนหนูทองเขาเดินเรือครับสวยนะถือว่าเป็นจังหวะที่สวยงามถือว่าเป็นจังหวะที่คมมากครับใช้เรือกดเม็ดไปก่อนครับเพื่อดูว่าสีแดงจะเอาขุนผูกหรือว่าจะเดินโคนตรงๆครับหรือว่าจะทำอะไรกับเม็ดตัวนี้ครับซึ่งเซียนทรงครับเขาใช้โคนนะฮะเดินขึ้นมาตรงๆครับนั่นหมายความว่าโคนตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ลำบากมากเม็ดก็จะ ออกไปลำบากมากครับถ้าเม็ดคือกว่าโคนจะได้ใช้เม็ดต้องเคลื่อนไปไหนไม่รู้ไปนู่นนี่นั่นคุณเข้าใจไหม คือเม็ดมันผูกติดกับโคนอยู่ฮะโคนไม่ได้ใช้เลยฮะเซียนหนูทองครับเห็นแบบนี้ฮะเห็นเซียนซงโยกโคนขึ้นมาติดขัดแบบนี้เลยตัดสินใจที่จะใช้ม้าลงมาเตรียมขึ้นมาที่ตำแหน่งคอควาย3และเซียนซงใช้โคนขึ้นมาครับต่างฝ่ายต่างปรับ วนหมากกันอยู่นะครับถ้าใครดูหมากรุกไม่ออกแต่หมากฝ่ายขาวเนี่ยยึดกลางกระดานแล้วเตรียมที่จะโถมบุกชุดเดียวจอดส่วนหมากดำพยายามที่จะปรับทรงหมากแล้วก็ต้านรับอย่างเต็มที่ครับ เซียนซงครับ นี่ฮะดิฟซ้ายดิฟขวาดูเชิงไปสักทีหนึ่งเซียนหนูทองถอยโคนมาครับเซียนซงนะครับตัดสินใจที่จะใช้ขุนมาที่ตำแหน่งคอควาย8ครับและเซียนหนูทองตัดสินใจที่จะใช้เรือมาที่ตำแหน่งงองู1ครับเพื่อที่จะกินหมากกินเบี้ยขึ้นไปแล้วก็โถมเข้าตีครับแต่เซียนซงครับเดินห้าวมากครับนี่อยากจะเดินมาอยู่ที่ตากดเหลือเกินครับเซียนหนูทองเห็นแบบนี้ครับเหมือนว่าหมากรูปนี้จะเข้าต่อเข้าตีได้ลำบากจึงตัดสินใจที่จะทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับเพื่อปิดเกมรบครับในส่วนของกลางกระดานครับซึ่งตำแหน่งนี้ทำให้หมากไฟแดงเนี่ยโคนกับเม็ดติดกะว่าจะระเบิด ด้านขวาไปแล้วก็น่าจะชนะด้วยกำลังที่เหนือกว่านะครับอันนี้คือเสร็จแผนของสีขาวนะครับในส่วนของเซียนซงนะครับก็ทำได้แค่ขยับขุนหลบไปหลบมาเซียนหนูทองขยับม้าและเซียนซงขยับขุนขึ้นไปครับเซียนหนูทองพยายามปรับบนม้าครับเพราะว่าเล็งแล้วครับเผื่อเซียนซงจะโถมหมากอย่างเช่นโคนเนี่ยเข้ามาบุกเพื่อเอา2เบี้ยนะครับจะได้มีม้าตัวนี้มารับได้ทันท่วงทีครับเซียนซงใช้เรือของเขากดเบี้ยกลางกระดานครับและเซียนหนูทองดั้มโคนขึ้นครับเซียนซงตัดสินใจครับเดินขุนแก้เซ็งไปสักทีหนึ่งครับและเซียนหนูทองนี่ลองตบเรือดูซิว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เซียนซงชักม้ากลับทันทีครับและเซียนหนูทองค่อยๆถอยโคนครับซึ่งในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นแต้มเท่ากันหมดแล้วครับถึงแม้ว่าแดงก็ไม่กล้ากินกินเสร็จโดนเบี้ยเป็นเบี้ยคู่เม็ดก็ขึ้นบุกไม่ได้นะครับปัญหาของแดงค่อนข้างเยอะนะครับและในส่วนของสีขาวเนี่ยปัญหาอย่างเดียวที่ทำให้สีขาวเครียดนะก็คือบุกไม่ได้ บุกไม่ได้ไม่มีช่องบุกครับ สีแดงเซียนซงนะครับค่อยๆซ้อนเรือและเซียนหนูทองก็ขยับไปขยับมาครับ footwork ไปมาครับ จังหวะนี้ดูเหมือนจะทำอะไรกันไม่ได้ครับ ทั้งสองฝั่งค่อยๆขยับเรือกันไปและเซียนหนูทองก็เดินขุนแก้เซ็งไปสักทีหนึ่งครับ เซียนซงโยกม้ามาดูใจครับเผื่อเซียนหนูทองอยากจะแหกอยากจะแหวกรูปแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับเซียนหนูทองก็ safe safe ครับเซียนซงก็ถอยมาครับต่างฝ่ายต่างก็ เดินอีหลบเนี่ยครับค่อยๆถอยขยับกันไปครับรูปเกมดูเหมือนว่าจะไปในทิศทางของการเสมอครับ เดินล้อกัน3ครั้งนะครับก็เสมอกันไปครับคุณผู้ชมครับพอมาถึงตานี้นะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูในส่วนของ part หลังๆเนี่ยลองไปคอมเมนต์ด้านล่างกันดูก่อนครับว่าเกมนี้คุณเห็นแต้มบุกของเซียนหนูทองบ้างไหมฮะคือหมากขาวเนี่ยได้เปรียบมากแต่ไม่มีช่องบุกเลยครับครั้นจะแหกเข้าไปเนี่ยคืออาจจะน่าแหกได้ครับเพราะว่า เซียนซงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับการที่หมากขาวจะแหกเข้าไปเนี่ยอาจจะต้องใช้โคนไปเส้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง late game ถ้าบุกไม่เฉียบเนี่ย อาจจะผิดพลาดถึงแพ้ได้ครับนี่เลยเป็นเหตุผลที่เซียนหนูทองตัดสินใจที่จะแทงเบี้ยเป็นเบี้ยสูงแล้วก็เอาเสมอหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดครับลองมาคอมเมนต์กันดูครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าในเกมเนี่ยอาจจะพอมีแต้มที่อาจจะแหกเข้าไปได้หรือเปล่าครับในความคิดเห็นของผมนะครับเพราะว่ามันดูเหมือนจะมีจริงๆครับอย่างที่บอกว่าการแทงเบี้ยสูงเนี่ยมันปิดเกมหมดเลยฮะซึ่ง วิธีการมองเนี่ยผมเข้าใจว่าเซียนหนูทองคงมองแล้วว่าโคนกับเม็ดตรงนี้ติดแน่นอนเพราะโดนเบี้ยตัวนี้สะกดเอาไว้กะว่าจะเทรดด้านขวาด้วยกำลังที่เหนือกว่าแล้วน่าจะจบแต่ไม่จบนะจบไม่ได้เกมนี้ฮะ เพราะเซียนซงแกก็ไม่แหกเข้ามาไม่กินเม็ดไม่อะไรก็ยืน footwork ต่อยกันไปครับ เลยเป็นเหตุผลที่เกมนี้มันเลยจบด้วยการเสมอครับ ซึ่งจริงๆแล้วเซียนหนูทองอาจจะกินหรือไม่กินก็ได้อาจจะ footwork ต่อไปก็ได้หรือนะฮะถ้าไม่ถอยโคนนะครับถามว่าเดินอะไรได้บ้างผมมีอยู่แต้มหนึ่งครับที่มีความน่าสนใจแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่มันเป็นโลกคู่ขนานเป็นจักรวาลที่เขาไม่ได้เดินนะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองมาแกะดูเนี่ยคือถ้ากินแต้มเนี้ยจะเอาอะไรกินถ้ากินตัวนี้ใช่ไหมถ้ากินตัวนี้ก็อาจจะเม็ดไหลใช่ไหม ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครดีกว่าแล้วเพราะม้าเนี่ยลงกลางกระดานได้ด้วยนะครับคือข้อดีของม้าตัวนี้หรืออะไรก็ตามแต่ หมากดำอาจจะต้องใช้ถ้าผมอ่านใจนะเซียนซงอาจจะต้องใช้ม้าอาจจะต้องใช้เบี้ยกินพอเบี้ยกินเสร็จเนี่ย ตรงนี้อาจจะมีเรือมากดไหม อาจจะเอาเรือมากดไหม ถ้าเดินขุนขึ้นมาสมมุติว่าเดินขุนขึ้นมานะอาจจะโดนโคนโต้ลมเนี่ยโต้ขึ้นไปตรงๆเลยเฮ้ยถามว่าขายโคนดีเหรอเฮ้ยมันอันนี้คือแต้มแหกอะคุณผู้ชมแต่ก็อย่างที่บอกหมากดำเขาเซียนทรงนะ มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเนี่ยในส่วนของหมากดำถ้าบุกไม่ดีเซียนหนูทองอาจจะพังยับได้นะ เนี่ยถ้าเดินเม็ดขึ้นมาก็ไม่ดีโคนดั้มขึ้นตรงๆนะ ผมก็ไม่รู้แหละว่าถ้าเป็นเซียนทรงเนี่ยเขาจะเดินยังไงเขาจะหลบขุนไหมเขาจะหลบอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็ยังมีแต้มโคนแหกขึ้นมาอยู่ดีนะ ถามว่าจะดีหรือเปล่ามันก็ไม่รู้อันนี้คือเป็นจุดเดียวที่ผมกะว่านี่คิดว่าน่าจะแหกได้เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งจุดแล้วกันนะครับที่ผมมองว่าเอ้ยมันก็น่าจะเดินได้นะครับคืออย่างแต้มเนี้ยเซียนทรงเขาแทงเบี้ยขึ้นมาใช่ไหมเซียนหนูทองกินแล้วก็ใช้เรือกดนะครับซึ่งจริงๆถ้าอยากจะเล่นต่อเนี่ย อาจจะเอาเม็ดไล่ไปเลยก็ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ทำได้นะครับ หรือถ้าเอาเบี้ยกินนะถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยไม่ดียังไงเพราะว่าจะโดนเรือมากดก่อน คือถ้าแทงเบี้ยตรงเนี้ยอันนี้ไม่ดีนะอันนี้แย่แล้วครับอันนี้แย่แล้วแย่แล้วนะครับ คือบอกได้เลยครับว่าเซียนทรงแย่แล้วนะอาจจะมีกินตัดก่อนไปเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะเอาม้ายกไปลุกกินเบี้ยฟรีนะ ถ้าตบขุนหนีนะครับ ตบขุนหนีมาในลักษณะนี้ก็อาจจะโดน ม้าจับไหมเนี่ยคือเป็น ทริคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะเผื่อคุณผู้ชมเจอกับหมากม้าเทียมแล้วเขาปู เบี้ยคู่ริมมาจะได้ รับมือได้ถูกนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับคงไม่เป็นการรบกวนเกินไปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาคอมเมนต์กันด้วยครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นประการใดกับ เกมนี้ครับว่าพอจะมีช่องบุกอื่นๆอีกไหมครับลองคอมเมนต์กันดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน